สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีจ้า เพิ่งมาถึงแล้วพี่น้องเอ้ย เดินทางยังมื้อยังเว็นจ้า ก็เลยได้อันของหลายๆ อย่างเลยพี่น้อง ช้อปปิ้งเบิ่ง อันนี้ก็สิเป็นเบคอนเด้อพี่น้อง มารีวิวให้เพื่อนๆ เบิ่งเนาะจ้า นี่ก็สิเป็นนมจ้าเพื่อนๆ จ้า ของโปรด ตับ ตับงัวพี่น้อง ของแซ่บ อันนี้ก็สิเป็นอาหารพ่อใหญ่เนาะจ้าเนาะ นี่จ้า ใส่เตาไมโครเวฟกินได้อย่างสบายเลย พริกหวาน เพื่อนๆ จ๋า มายองเนสพี่น้อง อยากกันให้พี่น้องเห็นซื่อดอกจ้าว่าได้อิหยังแน่เนาะจ้าเนาะ คิดฮอดพี่คิดฮอดน้องเด้อ คิดฮอดเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นน้ำส้มพี่น้องจ้า ขอบคุณ FC เก่า FC ใหม่ที่เข้ามากดติดตามให้ทางช่องเนาะจ้าเนาะ บ่ว่าสิเป็นอันไทย ฝั่งลาว ฝั่งต่างประเทศก็ได้เนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นหมูจ้า หมูสดๆ หมูแดงเนื้อแดงเฮานี่ล่ะจ้าพี่น้อง อันนี้ก็สิอยู่ประมาณ 200 กว่าบาทจ้า นี่ มันเขียนว่า 79 โครนแหมจ้า เบิ่งพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นเนยเนาะจ้าเนาะ ซาร์ดีน เบิ่งพี่น้องจ้า เบคอน โอ้ย พ่อใหญ่มักเบคอนคักเบิ่ง ซื้อเบคอนมาไว้ โอ้ย ได้หลายอย่างเลยพี่น้องจ๋า เบิ่ง อาหาร อันนี้ก็สิเป็นกล้วยเนาะจ้าเนาะ กล้วยอันนี้ก็สิประมาณ 60 บาท สี่หน่วยพี่น้อง แพงคักบ่ อันนี้ก็สิเป็นนั่นแฮม พวกแฮม พวกฮอทดอก หมากแตงพี่น้อง มาเสียมาตำกินเนาะจ้าเนาะ โอ้ย บักเขือเคียละเบิ่ง หน่วยใหญ่คักบ่ เบิ่งพี่น้อง งามคักเนาะ ป๊าด หน่วยบักใหญ่เลย ใส่ยำเนาะพี่น้อง คือสิเป็นตาแซ่บเนาะ เฮ็ดยำกิน ยำปลาหมึก ยำทะเลบ้านเฮาแหม นี่ก็สิเป็นขนมปัง มีเท่านี้ล่ะพี่น้องจ๋า ที่ได้ก็ได้ ผักก็มีเท่านี้ล่ะจ้า ผักแตงสองหน่วย เนี่ย ไป สำหรับคลิปนี้สิได้ไปเฮ็ดกับข้าวให้พ่อใหญ่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไว้คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทางช่องเลยเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า